แล้ว อีกหนึ่งทีมนะฮะเด็กบ้านพ่อครับเจอรอคู่ชนะระหว่างคู่นี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ บอลอยู่ที่เจ้าโบ้นะฮะมันเป็นเจ้าบาสนี่นะซ้ายสั่งตาย
อ๋อ
เจ้าเต้ยิงแล้วโอ้โหซ้ายเจ้าเต้บอลอยู่ที่เจ้าโบ้ยิงยันเข้าไป อ่าไปประตูแล้วครับเผลอแป๊บเดียวเลยนะแป๊บเดียวเอง
จวดเข้าไปแล้วฮะลูกแรกเลยโอ้โห
โอ้โหเจ้าโบ้นะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเจ้าโบ้ วีรยุทธ์นะวีรยุทธ์
ทีมอะไรที่ยิงเข้า
วีรยุทธ์สุวรรณนะเจ้าโบ้ยิงขึ้นนำไปแล้ว วีรวัฒน์นะวีรวัฒน์เขาจะมีพี่เขาคนหนึ่งนะพี่เขาคนหนึ่งเจ้าอ้น วิษณุสุวรรณนะเมื่อก่อนก็เป็นอ่าผู้เล่นตราดเอฟซี
ไปแล้วฮะเจ้าโบ้ครับคลึงคลึงคลึงอยู่ที่เจ้าบาสครับ
เจ้าเจ้าเต้นะเจ้าดูเจ้าเต้
โยกโยกโยกไปทางไหนโอ้บาสครับมาหาที่เจ้าบาสครับ
เจ้าบาส โดยตัดบอลนะเป็นวัดเบนนะจะได้เล่นเข้ามานะฮะ เป็นลูกที่อินเข้ามา มาครับเล่น เจ้าเต้จ่ายใส่ก้อนให้เจ้าบาสนะฮะ สายสั่งตายนะลากมาแล้ว สายแล้ว อนาคตดาวรุ่งนะเจ้าเต้เบอร์หกนี่นะเจ้าเต้นี่นะ ดาวรุ่งนะฮะดาวรุ่งเหมยเจ้าบาส ขอคืนมาที่เจ้าเต้นะค่อยๆเล่นนะบอลนำค่อยๆเล่นแล้วนะครับ เซตบอลกันแล้วเจ้าบาสบอลเจ้าบาสนะ เจ้าเต้ เจ้าบาสนะฮะ เล่นกับพื้นที่นะเล่นกับพื้นที่
บอลนำนะฮะยังไม่รีบนะครับตอนนี้ครับ ไปแล้วครับเจ้าบาสครับไปหาที่เจ้าเต้นะครับทางปีกขวาโยกเข้ามาหาบาสซ้ายสวนเข้าไปแม่ไม่เข้าฮะ เจ้าโบนะฮะเตะมุมเข้ามาหาเจ้าเต้ครับเต้เต้ว่าไงเต้ยังคึงบอลอยู่ครับตอนนี้ครับไปหาหมายเลขสิบเอ็ดขวาเข้าไปลูกนี้ยังครับยัง อันนั้นตอนนี้บอลอยู่ที่อันดามันครับ อันนะฮะเดี๋ยวขอความร่วมมือด้วยนะฮะ นักกีฬานะครับทีมอันดามันครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวขอความร่วมมือออกมาเปลี่ยนเสื้อสักครู่นะครับ เพื่อจะได้มีความคล้ายคลึงกับเพื่อนในทีมนะครับ ครับตอนนี้ทีมสีแดงเสื้อมันเยอะมันมองแล้วมันคล้ายกันครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ
มีมีเสื้อมีเสื้อให้ใส่ไหม มีไหม ลงไปก่อนดิใครก็ได้ลงไปก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่นะครับมืออาชีพนะฮะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ
ขอบคุณมากครับผม ไว้เจ้าโก งัดบอลลูกมาเจ้าบาท บาทให้เจ้าโก โกเจ้าบาท คือมีสายชัดไทย ดึงอยู่นะสายชัดไทยดึงอยู่ดูนะดูเชิง บอลเจ้าอาร์ต เจ้าโก เจ้าบาทมาสายชัดไทยถ่ายบอลขึ้นมาโอ้โห ย้อนหลังไปนี่เนี่ยเจ้าโกผวาไปแล้วผวาคือจังหวะจะเอาบอลแล้วผวานะจ๊ะทำไง หันมาดูเจ้าเหน่งด้วยนะเจ้าเหน่งเราจะไหวหรือเปล่าดูดูกันด้วยนะฮะข้างรถดับเพลิงนะฮะ มีอะไรเห็นไอโอ้โหทั้งวันนะ ไม่รู้จะอายใครนะนั่งแม่งคนเดียวสามสี่วัน วันหยุดของเขานะวันหยุดของเขา ไม่รู้นะวันนั้นเห็นเมียก็เดินกลับบ้านนะ เดิน เขาจิบเบียร์แปลกนะน้องไน
ครับ
เขาจิบปุ๊บเบียร์ไหลออกมาได้นะ เขาเรียกว่าช่องโหว่หรือเปล่า
เอาละครับตัดภาพมาที่สนามนะครับโอ้โหบาสซ้ายปั่นซ้ายครับยังไม่เข้าครับ
โอเคครับโอเค ยังไม่โค้งโค้งไม่พอนะโค้งไม่พอ
ยังยังโค้งไม่พอฮะตอนนี้ฮะ
บอลนี้เจ้าอาร์ตตั้งเล่นนะครับ
ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
บาส หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะบอลลูกเดียวนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่นะครับตัวเก่าครับพี่สาร เจ้าบาสโอ้โห
โอ้ เบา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 นะฮะ
โอ้โหกรรมการเป่าแล้วครับว่าเป็น
นะครับ
ลูกออกนะลูกออกหรืออะไรฮะลูกออกนะครับลูกออกเล่นแล้วนะฮะ สายด้านไทยได้บอลเขามีเจ้าอาร์ตตัวเก่าของทีม สายด้านไทย ดึงบอลอยู่ที่พิสารนะนี่ตัวเก่านะครับ เป็นลูกทีมน้องอันดานะตั้งเล่นจากเขตประตู จำมันนะ เจ้าบาส เจ้าบาสตอนนี้สายได้โอ้โหหรือเจ้าอาร์ต อยู่ที่พิสารดูนะดูตัวเก่าในการคึงพาบอลนะครับคึง อาจารย์นะครับโอ้โหมาขอโทษขอโพยกันครับนี่นะครับภาพนักกีฬานี่ครับ ฝ่าก็แค่ยกมือไหว้ขอโทษนะฮะรุ่นน้องขอโทษรุ่นพี่นะฮะแค่นี้ปัญหาก็ไม่เกิดแล้วนะครับผม เล่นแล้วจอดยิง โอ้โห กลับเป็นเล่นมาโดยเจ้าเต้ เป็นไปแล้วที่เบอร์สิบเอ็ดของกระเบนไทโยไทโยเปียด เจ้าเต้ บอลถึงเจ้าบาสซ้ายทางใต้เจ้าโบ เจ้าโบดึงบอลโยกบอล เจ้าเต้เบอร์สิบเอ็ดยิงลูกนี้เจ้าโบ เมื่อเช้าไปทำอะไรมาเดี๋ยวคุยกันเมื่อเช้าไปไหนมา บอลก็ไม่มีเตะไม่ใช่เหรอวะเมื่อเช้า
สองประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะตอนนี้ครับทีมขับเบนนำทีมอันดามันนะครับ
ครับผมเวลายังเหลือนะเวลายังเหลืออะไรเกิดขึ้นได้นะสตรีท
ลูกกลมๆมีลมข้างในครับ
สี่คน ครับผม โอ้โหนิดเดียวนะลูกนี้นิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวแล้วน้องอันดามันเล่นมาแล้วครับบอลอยู่เจ้าอาร์ต เจ้าอาร์ตเปลี่ยนมาตัวเก่าพิสาร พิสารน้องยิงไกล โอ้โหลูกนี้ไปแล้วเจ้าเต้นี่นะดาวลูกนั้นจับตามองอีกคนหนึ่งบ้านเราโอ้โห เจ้าโบนะไม่ใช่เด็ดนะแฮตทริกฮีโร่ รอบนี้มีดาวซันโวนะนับดาวซันโวอยู่นะครับผม
รางวัลดาวซันโวนี่มีถ้วยไหมครับพี่นุ๊กครับ
มีถ้วยนะมีถ้วย อ่า
สนับสนุนโดยร้านอะไรครับ
อ่าเศรษฐพรสมบัตินะฮะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงวัดโคกสว่างนะวัดโคกสว่าง
ครับ
อ่าโรงเรียนโรงเรียนโคกสว่าง เขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณตีห้านะประมาณนั้นผมเห็นเขาทุกเช้าเลยเขาเปิดแบบนู้น
ถ้าหาไม่เจอต้องไปถามตรงไหนครับ
อ่าก็เลยขึ้นไปถามที่วังบอลก่อนนะลงมาแล้วก็เลยลงมา ร้านเขาจะเด่นๆอยู่นะร้านเดียวร้านนั้นนะฮะ เปิดตั้งแต่ตีห้าหกโมงครึ่งนี่คือปิดแล้ว ปิดแล้วนะลูกป้ายปิดไปแล้ว
ของหมดเหรอครับ
ไม่รู้ไปไหนนะเจ้าของร้านไม่รู้จะออกไปไหนตอนนี้เต้ ลูกนี้ครับ เป็นลูกตั้งเล่นนะของน้องทีมอันดามันนะตลาดแดนไทยบอลอยู่ที่เจ้าอาร์ต เจ้าอาร์ตตีบอลขึ้นมาที่พิสาร พิสารยิงเจ้าบาส สายทันชัยยังตีบอลอยู่นะฮะเจ้าบาส สายทันชัย เจ้าอาร์ต โอ้โหไม่เข้าใจนะลูกนี้ แหวกไปแล้วมือเจ็ดโอ้โหความไวนะไวมากลูกนี้อาจารย์ อาจารย์อาจารย์โหรับกิฟบัวเชอร์ไปแล้วเจ้าบาส ภาพกลับมา ชมเกมกันต่อนะฮะ ตามลูกบอลเข้ามานะลูกบอล สายได้ขึ้นอยู่ที่เจ้าโกนะมาแล้วลงมาแล้วตัวเก่าอีกตัวหนึ่งเจ้าโก ถอยไหลด้านใต้บอลถึงเจ้าบาส ขวาลูกโอ้โห คัสโบ ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมเลยเจ้าโกนะฮะ เจ้าบาสไปเจ้าบาสตีบอลขึ้นมาที่พิสาร สายไทยบอลเข้าขวาไล่มาสุดใจกันโอ้ ระวังนะระวังนะระวังนะครับโอ้โหลูกตั้งแต่ระวังนะ ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับขอคำอธิบายได้นะครับจากกรรมการนะครับผม เป็นบอลตั้งเล่นนะจาก เป็นโดยเจ้าบาทเจ้าเต้ เจ้าเต้เจ้าบาท บอลเจ้าบาทดึงบอลดูสเต็ปขานะฮะดึงบอล งัดมา เจ้าบาท เจ้าเต้ เจ้าบาททีนึงครับเล่นกับพื้นที่แคบๆนะฮะ เจ้าบาทเจ้าโบ้เจ้าโบ้ดีบอลออกมาติดที่ตา บอลตรงนี้เจ้าโกยิงข้ามคานออกไปนะฮะ บอลตั้งเล่นจากทับเบ้นโดยเจ้าบาสซ้ายสั่งตายเจ้าเต้ เจ้าเต้นี่นะดูลีลานะฮะเจ้าเต้ เพชรเป็นงานของเบอร์พีเราอีกหนึ่งคนนะเจ้าเต้
เอานะฮะก็ต้องขอประทานอภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่เสียงนี้อาจจะไปรบกวนนะครับบ้านท่านนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่นานครับนานทีปีหนครับวันนี้ตั้งใจว่า
ปีละหนึ่งครั้งนะไงปีละหนึ่งครั้งครับผม
ครับวันนี้ตั้งใจฮะเลิกไม่เกินตีสองครับไม่นานครับ
แล้วเมื่อกี้มีข้อความมาถึงผมอีกแล้ว
ว่าครับว่าไงครับ
มึงเพิ่งนึกได้แล้วมึงจัดกันสองวันแล้วโอ้โห
ไม่นานนะครับไม่นานไม่นานครับ
ไม่นานไม่นานดูเจ้าเต้นะฮะ
ตอนแรก ตอนแรกไม่เดียวก็ไม่วุ่นวายนะตอนนี้แม่งสาม
ตอนนี้สามฮะ
ถามใหม่เลยนะเอาแล้วนะฮะเริ่มแล้วนะครับ
ไม่แล้วมึง คนไม่ต้องดูบอลกันแล้วมึง
เจ้าเต้ดูลีลาของเจ้าเต้นะฮะ วัดเบนนะฮะวัดเบนวัดเบนเจ้าเต้วัดเบนใช่ไหมอาจารย์ วัดเบนเจ้าซ้ายกับซ้ายเจ้าบาทจักรวาลไปเจ้าบาททีหนึ่งบอลโดยจ่าชันชัย สายในดึงบอล ขึ้นไปขึ้นมา โอ้โหขึ้นเป็นโนไปเลยลูกนี้
บอส
บอลถึงเจ้าบาท เจ้าบาทเหลือมองเจ้าโกนี่นะเจ้าโกนะตัวเก่าอยู่ที่บอลอยู่ที่พี่สาร ของเก่าพิงบอลพี่สารไถบอลนะลูกนี้กินมันแดงไปเรื่อยๆเจ้าบาส
จวดเข้าไปยังฮะยังไม่เข้าฮะ
โอ้โห เจ้าบาสยังไงดูแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อย
บอสบอส
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าบาสนะเจ้าบาสนะครับซ้ายสั่งตายนะครับ โอ้โหกรรมการเป่าจบเวลา ภายในครึ่งแรกนะดูการแก้เกมนะของน้องอันดามัน ดูมาดู
เจอซ้ายโค้งๆเข้าไปครับเมื่อกี้นี้ครับ
สายโอโบของเจ้าบาสนะเจ้าบาสอธิยุทธนะฮะ
แต่มันมีอีกซ้ายหนึ่งนะครับพี่นุ๊ก ซ้ายความเร็วครับ
โอ้โหสายเจ้าเต้ใช่ไหมใช่เจ้าเต้ไหม ไม่น่าใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตอนเขาอยู่พระแดงครับ
เก่งมาไงไม่รู้แม่งกระจายเงินนครนครยกเรา
อ๋อ ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาว่าที่หลอกแอ่นะ
ไอ้นี่คู่หกใช่ไหม มันชื่อทีมอะไรวะไอ้บาสที่มันอยู่
ก็ยังมีทีเด็ดทีแสดงก็มีทีเด็ดหลายตัวนะยังไม่ส่งไปผมว่าจะจะแรกจะดิวทีมลูกเต่า
บางหอยเหรอ
ว่าจะส่งอ่า ให้บูโน่เฟอร์เนสเพื่อนผมลงไปนะฮะแต่รู้สึกตอนนี้ให้จิกเบียร์แล้วไม่อะไรแล้ว
ชื่อทีมอะไรบาสที่ลง
ถ้าใครได้เห็นในลีลาของเขาในฟุตซอลที่สวนหลวงครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งในเสื้อม่วงเสื้อแขนยาวสมัยนั้น
โอ้ครับเขาลงไปเขาวิ่งป้อหมดทุกคนเลยครับ
โอ้โห
เตะวันพ่อ
ปล่อยเปิดสุกไปดิเหมือนเนี่ยไก่นะ
เด็กวันพ่อ
ตีวงนะนะนี้
เขาวิ่งวนฮะคนอื่นเขา
วิ่งวนวิ่งวน
อ่าวิ่งเขาวิ่งวนไม่ใช่วนไม่ใช่วนฝั่งตรงข้ามนะฮะวนรอบตัวเองครับ
ไอ้มีช่วงนึงผมเสียวว่าที่เขาวิ่งไปเสียวฟันเขาติดกับตะข่ายนะแต่ว่าล็อกไงล็อก
ปกติผมส่งตัวผู้เล่นลงไปเนี่ย
ครับ
ผมก็จะมีการกระตุ้นปรบมือให้
อ่าครับผม
ผมต้องส่งไปปุ๊บวิ่งไปประคองอีกตัวล้มโอ้โห
ตอนนี้นะผู้สนับสนุนหลักของเรานะเหน่งปาซิ่งนะครับผม ไปที่ข่าวไม่ได้เลยนะขอบคุณนายกกิติพงศ์สุขคุณนายกตีของเรานะนายกเทศบาลตำบลเกาะหวายนะครับผม ที่ความร่วมมือใช้สถานที่ในจัดการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ดูการแก้เกมในครึ่งหลังของทั้งสองทีมนะ
จัง
รายการนี้เราเราถ่ายทอดไปทั่วโลกนะอาจารย์หน่อยเราไปทั่วโลกนะ
แหม กำลัง กำลังกำลังกินน้ำอยู่กำลังดื่มน้ำอยู่ก็ถามกันแล้วกันอ้าวรายการนี้น้าจุ๋ยนะครับก็เปิดแบบแชร์แบบเป็นสาธารณะ
อ่าครับผม
อ่าก็สามารถแชร์ได้ไปจนถึงทั่วโลก
ครับ
ไปถึงดาวอังคาร
ใช่ครับ
ดาวพลูโต
ครับ
ให้เอเลี่ยนแม่งดูไปเลยเออพวกเราไม่ต้องดู
ใช่ครับ
เรื่องอะไรดี
แม่จะไลฟ์สดอะไรกันขนาดนั้น
มา ก็ยัง
ก็ถือว่าเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของกีฬาของจังหวัดนครนายก
นครนายก จังหวัดเรานะฮะโอเคสนับสนุนก็ได้นะฮะเพจให้ตุ๋ยนะฮะ
เออ เอ๊ะ ผมเห็นล่าสุดน้าจุ๋ยไปต่างจังหวัดนะไปกับอะคาเดมี่อ่ะ
อ๋อ
เอออะคาเดมี่คิดอะไรนะน้าจุ๋ยครับ คิดนครนายกยูไนเต็ดอะคาเดมี่
อ่า
อ่า
นี่นะ
โดยครูตองครูตองครูตองทำอยู่อะคาเดมี่นี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับก็ ก็ถือว่าดีนะผมมาแอบดูอยู่วันวันนี้ผมเห็นอะคาเดมี่ครูตองเนี่ยถ้ามีการส่งเสริมต่อเนื่องจากโรงเรียนอนุบาลนครนายก
ใช่ ใช่ครับผม
ยาวไปถึงโรงเรียนนครนายกวิทยาคม
ครับ
ถ้าไม่ติดผู้หญิงก่อน ดังแน่นอน
ถ้าคือพูดง่ายๆถ้าไม่ติดนี่
ครับผมเออเอาดูบอลดีกว่าอยาก
อ่าโอเคครับ ดูบอลดีกว่าอ่านะดูการแก้เกมของน้องอันดามันจะเป็นยังไงนะฮะ บอลเจ้าอาร์ต
นี่เดี๋ยวจะถามอีกไหมผมจะกินข้าวก่อน นะเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยถามนะคุยไปก่อน
เอาละฮะนักกีฬาคู่ต่อไปนะฮะเตรียมตัวได้เลยนะฮะ
ครับผมยืดเส้นยืดสายยืดตึงแค่ขาหน้าไม่ต้องตึงนะครับผม
เป็นการระหว่างเป็นการพบกันระหว่างทีมเลยฮะ
พูดต่อไปเลยนะ
นาเอป่ะฮะกับโอพระเครื่องฮะ
โอ้โห น่าดูเหมือนกันนะ ต้องขอ
สุภวุฒิฮะ
หน้าสุภวุฒิมาหรือหน้าเหมือนนะ
สุภวุฒิมาเลยฮะ
โอ้โหสุภวุฒิเถื่อนกลางนะ
เถื่อนริมฮะ
เถื่อนลิมอ๋อนี่เถื่อนลิมดูเถื่อนลิมนะ ก็ขอบคุณหลายๆทีมนะที่นำผู้เล่นชั้นนำมาให้เยาวชนน้องๆหนูๆแถวนี้ได้ดู
ครับ
ครับผมจะได้ติดตามนะฮะ ดูกีฬาดูนักเตะอาชีพ จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะในการพัฒนาของเขาต่อไป บอลเจ้าอาร์ตบอลที่พิสารตัวเก่าของทีมพิสารบิดบอลโยกดึงงัด บอลที่เจ้าบาสพิสารยิงยัดเข้าไป มีการเปลี่ยนตัวแล้วนะเบอร์สิบเก้า ของน้องอันดามันลงแล้วชโยกเจ้าอาร์ตเบิร์นมาที่พิสาร พิสารเลยเจ้าบาส เจ้าบาสคือที่พิสาร เจ้าบาสอีกทีนึงครับตีบอลไปมานะฮะ มาดูเบอร์สิบเก้าน้องอันดามันดูโยกโยกโยก โอ้โห ย้อนหลังไปนิดเดียวนะลูกนี้นิดเดียว
ตอนนี้นะฮะสกอร์ยังเป็นขับเบนนะฮะนำอันดามันอยู่สี่ประตูต่อศูนย์ครับแต่ยังมีเวลาฮะ
ครับผม มีเวลาเวลาเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่ม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกสูงมาแล้วโอ้
โอ้โหจะบอก โอ้โหบอลออกมาแล้วนะโอ้โหดีลายกโกบาซิล ดีลายกแล้วนะฮะ
เจ้าโบนี่สังกัดไหนครับ
สกัดพระแดงยูไนเต็ดนะฮะสโมสรนี้
ที่มีกองหน้าผ้าเย็นครับ
เขาว่าจะยกเลิกแล้วนะสโมสรจะยุบแล้วนะเนื่องจากสปอนเซอร์จะถอนตัวหมดแล้ว
ทำผลงานดีใช่ไหมฮะ
ไม่ค่อยดีสปอนเซอร์ไม่ค่อยดีแล้วนะมึงส่งบ่อยไปแล้วเพราะว่า ก็ได้รวมทีมแดงก็ได้รวมทีมน้องๆแถวนี้แหละมาเล่นกันสนุกสนานกัน บอลจะบ้า โอ้โหไขว้นะลูกนี้ ยังติดที่อยู่ที่พี่น้องดามัน เจ้าเต้เต้ซ้าย บัสซ้ายเจ้าเต้นี่นะน่าจับตาดูตัวหนึ่งเจ้าเต้หรือลิคาริโย ดูเลยเจ้าเต้ลีลาลีลาเป็นไงดึงครึ่ง จะบอกโอ้โหคุยแล้วกันนะโอ้ เหลือจะเชื่อ โอ้โห โล่งๆนะเจ้าเต้ ลิคาริโยแห่งคาเปรนเต้ซ้าย แต่อย่าลืมถ้ารองเท้าขาดที่แมวน้องไอ้ไปซ่อมได้ไหนครับ
ร้านเคเดด้าครับ
เออเด็กเคด้าสตาร์บิน เด็กเคด้านี่เขามีพี่น้องไหมน้องไอ้
มี
มีแล้วทำไมต้องขำด้วยเหรอครับไอ้น้องไอ้น้องไอ้ขำอะไรอ่ะมีต้องขำ มันเป็นยังไงน้องไอ้ ไม่มั่นใจอ๋อ
พี่น้องต่างเชื้อสายครับ
ต่างสายพันธุ์
หนึ่งปาซิ่งครับ
อ๋อหน้าเหมือนกันหรืออะไรฮะ
ฟัน
กลับมาชมเกมต่อดีกว่าครับผมบอยนี่พิสารเนาะทีมน้องอันดาจะเอาโดนตัดบอลเลยจะโบ มาดูที่พิสาร ตัวเก่าของทีม เจ้าอาร์ต โอ้โหดูแล้วได้แก่โทษพิงพิงบอยเจ้าบาสบาสซ้ายลงปัดซ้ายก็โค้งโอ้โหโค้งไม่พอนะลูกนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะบอลสเตทสี่คนสำหรับประตูใหญ่ๆอย่างนี้ บอยพิสารไม่โดนไปเจ้าอาร์ต พิสารที่หนึ่ง เจ้าบาส พิสารตีบอลไปมานะครับ เจ้าอาร์ต ยิงยาวจะไปได้ที่หนึ่งบอยพิสารยังไงซ้ายซ้าย ตอกส้น โอ้โหดูเจ้าเต้นี่นะเจ้าเต้ลิคาดิโยแห่งสเปน โอ้โห
เอานะฮะหนักนิดเบาหน่อยนะฮะให้อภัยกันนะครับ
ให้อภัยกันนะให้อภัยให้อภัยกันนะครับ
ระวังด้วยนะฮะ save ตัวเองด้วยนะครับ
ระวัง save ตัวเองด้วยนะสาปูน เจ้าเต้ เจ้าบาส หลุดมาแล้วเสร็จเจ้าเต้ยิงโอ้โหติดเจ้าอาร์ตบอลโต้แล้วครับ หนึ่งครึ่งเข้าขวายิง บอลเจ้าโบ้ เจ้าโบ้อย่าบอล บอลเจ้าเต้ และลีลาดูลีลาเจ้าเต้จิ้มโอ้โห มีกรรมการว่า ตั้งได้จากประตูบอลเจ้าบาสเจ้าอาร์ต มาชมเกมต่อครับ ปล่อยพิสารถึงบอลอยู่ โอ้โหเป่าฟาวให้นะฮะลูกนี้เป็นลูกดึงนี่นะฮะ เป่าฟาวแล้วรุ่นน้องก็ยกมือขอโทษกันนะครับขอโทษรุ่นพี่ก็ไม่มีอะไร ใช่ครับรุ่นพี่ขอโทษรุ่นน้องได้บางจังหวะนะบางจังหวะลูกบอลนะฮะคือเกมกีฬามีการปะทะกันอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ ครับผม ลูกนี้ดูพี่กี้ลูกนี้มีลูกสูตรไหม โอ้โหติดเบอร์สิบเก้าน้องน้ำมัน อยู่ที่สารเท้าซ้ายยิง โอ้โห ลูกนี้ยิงชนคานนะฮะ บอลขึ้นฟ้าแต่บอลพิสาร ครับผมอันนี้ก็มี ครับ <laughs> ก็มี ผู้จัดการทีมแบบโลมาอีกแล้ว
มีของรางวัลมาแจกครับ
รอบแปดเสื้อจากปทุมคงคาชุดล่าสุดมาอีกแล้ว แล้วก็จะมีรอบที่ต่อไปจะเป็น เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดของโอพิระต่อโอสถหรือเปล่าเขาบอกไว้โอ้โห เสื้อทีมเดินสายดังนะนะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี บาบิโลนด้วยนะครับผม
บอกแล้วไงว่ากินข้าวยังไม่อิ่มอย่าเพิ่งหันมาถาม เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำเลย อ่ะโอเคครับก็ร่วมสนุกกันเนาะจากร้านเสื้อ เอฟ ซี บาบิโลน
อ่าก็ดูได้ใน Shopee ที่ร้านเขาร้านอะไรนะ
เอฟ ซี บาบิโลนเจอร์ซี่
เจอซี่นะครับไปหาได้ติดตามได้นะครับเสื้อ
ซ้ายลูกนี้ฮะโอ้โหเจ้าเต้ฮะ
เสื้อเพจฟุตบอลเดินสายหรืออะไรนี่นะส่งรูปมาให้ผมแล้วปทุมคงคาหรือจะเป็นต่อโอสถนะเสื้อของโอพัชราหรือเปล่าเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ เอานะครับเตรียมตัวรอบสี่ก็จะมี ฝูงหมาป่าบางเกิด
ผมดูแล้วร้านมันอะไม่ได้กำไรหรอก
หมด
รายการนี้แม่งก็แจกสี่ห้าตัวแล้ว
ทำด้วยใจนะฮะทำด้วยใจ
เออแล้วลองเอา
โอ้โหเฮียโต
ลอง
ลิคาดิโก้
ลองเอาใจไปเติมน้ำมันที่เขาให้มาไหม เออ
<laughs> ได้ข่าวว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปิดกี่สาขานะดัง
สองสาขา
สองสาขา
สาขาแรกปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงนานนะหรือชั่วคราว
ตลอดชีวิต
สาขาที่สอง
สาขาที่สิบห้าอยู่ที่
โอ้โห
บ้านพริก
บ้านพริกนะฮะ
อำเภอบ้านนา
อ่าจังหวัดนครนายกเรา
ถ้าถ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ถูกให้ไปที่คลินิกหมอมงคล
เอาโอเคครับ
ไปถามคลินิก
แล้วจะเขาจะตอบว่า
ไม่ดู อยู่อยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
<laughs> ทางหน้าเลยนะหน้าเลย
เออ ไปได้นะ
ไปได้ไปได้ครับ
ก็ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ทุบกระโหลกหมา
เอาโอเค
เฮ้ยกระดูกหมู
กระดูกหมู
เออนะครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะอาจารย์
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทำไงได้ข่าวยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ายี่สิบชั่วโมงสิบเอ็ดโมงวันนี้จนถึงสิบเอ็ดโมงวันต่อไป
ใช่
และสิบเอ็ดโมงวันต่อไปก็เปิดไปถึงสิบเอ็ดโมงของวันต่อไปอีก
ใช่ คือคนกินนี่คือแบบ ไม่รู้ร่างกายเป็นอะไรนะฮะ
มีใบด้วยนะ
มี
แซวกันเล่นนะฮะแซวกันเล่นครับ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นนะฮะ
ที่จริงที่จริงแล้วเนี่ยไม่มี
อุดหนุนกันได้อุดหนุนกันได้นะฮะเข้าไปดู
ไม่มีไม่มีอยู่ในหม้อนะครับมีเป็นแพ็คใส่ถุงมาเลย โอ้โหเนี่ยมันโทรมาแล้วข้อความ
มาแล้วใช่ไหมฮะ
มาอีกแล้ว
แล้วเสื้อผ้านี่ของเบอร์เจ็ดครับนุกสกลวิทูนี่มีมาแจกบ้างไหมครับ
ไม่มีถ้าแจกไปก็ไม่รู้เอาไหนใส่นะไม่รู้จะไหนใส่แล้ว
จะมีใครเอาหรือเปล่าก็จะโอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้ ตัดมามาลูกนี้โดนตัดจากครึ่งสนามดูจากภาพช้า replay นะเป็นการพลาดนะแล้วโดนตัดจากครึ่งสนามนะฮะ scoreboard ของเราเป็นห้าประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะ บอลอยู่ที่สาม เจ้าดิวเจ้าดิวลงมานะเบอร์แปดเจ้าดิว
เอาละฮะการแข่งขันฟุตบอล สตรีท สี่ คนนะฮะครั้งนี้จะจัดจะเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ถ้าขาดทีมงานนายกตีนะฮะแล้วก็ทีมงานผ้าแดงยูไนเต็ดนะฮะนำโดยโตโต้สนุกเกอร์
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่เดินเปลี่ยนป้ายสกอร์อยู่นั่นนะฮะแล้วก็พี่นุกดินโยนะฮะ
อ่านะ ครับขอบคุณครับผมครับน้องไน จะเลิกเล่นฟุตบอลกันเพราะมึงเนี่ยแหละครับ ไปที่ไหนหาทุกที่ โอ้โหดูความคล่องตัวเจ้าบาส เอาละฮะ สับเป็นเริ่มมีการเปลี่ยนตัวลงมาแล้วฮะนั่นนักบอลหรือโจรไม่รู้นะฮะ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะเพื่อนจริงแกก็กระโดดไปขวางนะฮะ
แฮร์รี่แม็กควาย
ไหนเป็นกวาง เป็นลูกฟาวนะลูกฟาวหยอกล้อหยอกเล่นกันนะฮะแซวเล่น ดูนะดูลีลาเจ้าโกโอ้โหบอลเจ้าบาส ดูนะความคล่องตัวนี่นะดูเบอร์ห้านะจากตัวโอ้โหโอ้โหลีลาขยโยกมาแล้วสับสับหลอกพันครึ่งพันเป็นตะบรึงไปเลยสุดยอด บอลเจ้าบาสทีนึงโอ้โห ทีเด็ดจริงๆนะเบอร์ห้านะครับเป็นน่าจะตามองมากนะฮะ
ผมเห็นสองคนนี้ภาคได้นะอาจารย์ครับผมก็อุ่นใจแล้ว
ดูนะฮะดีแล้วนะฮะโอ้โหเบอร์ห้าไม่ธรรมดาจริงนะสเต็ปขาบอลอยู่เบอร์เซก็เป็นเจ้าบ้านซ้าย ซ้ายโอ้โห อย่าเสาไปเดียวนะ เป็นน้องอันดามันบอลอยู่ที่พิสารเขียนเล่นออกมา บอลเบอร์สิบเก้าน้องอันดามันนะครับ อันดามันอยู่ที่พิสาร จัดครึ่งดึงโอ้โหดูโอ้โหจะไปได้ครับนี่นะทีเด็ดเบอร์ห้ามาแล้วนะขึ้นแล้วสับสับอีกแล้วส่งให้เพื่อนเพื่อนเป่าปากโอ้โหอะไรมึงเนี่ยไหลเข้ากลางมาโอ้นิดเดียว บอลอยู่ที่สามไหลมาเจ้าโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันนะ Man of the match เป็นใครไม่ได้แล้วเจ้าโบ